ศูนย์ราชการสะดวกหรือ จี อี ซี ซี Government Easy Contact Center เป็นจุดบริการที่ให้คำแนะนำและอำนวยความสะดวกแก่ประชาชน และเป็นการสร้างความเชื่อมั่น ความประทับใจให้แก่ประชาชนที่เดินทางมาติดต่อราชการ ในรูปแบบการบริการของศูนย์ราชการสะดวก โดยสำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรี ร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการพัฒนาระบบราชการหรือสำนักงานกพร เป็นผู้ดำเนินการมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เพื่อให้ทุกกระทรวง กรม และจังหวัด รวมทั้งรัฐวิสาหกิจ จัดให้มีศูนย์ราชการสะดวก พร้อมทั้งแต่งตั้งให้ผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรี พร้อมด้วยอนุกรรมการ ลงพื้นที่ประเมินมาตรฐานศูนย์ราชการสะดวก ตามเขตตรวจการจำนวน สิบ คณะ เป็นคณะอนุกรรมการตรวจประเมินคณะที่ สิบ มีนายสมเกียรติธงศรีเป็นประธานคณะอนุกรรมการ พร้อมคณะ ลงพื้นที่ตรวจประเมินที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคสาขาน้ำยืน อำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลราชธานีโดยได้ตรวจประเมิน ด่านงานการบริการชำระเงินค่าไฟฟ้า ค่าธรรมเนียมด้านต่างๆ การบริการแก้กระแสไฟฟ้าขัดข้อง ด้านอาคารสถานที่ อาทิ สถานที่จอดรถ การบริการด้านห้องสุขา ทางลาดสำหรับผู้พิการ รวมไปถึงการนำนวัตกรรม หรือเทคโนโลยีมาใช้ในสำนักงาน เพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกรวดเร็วแก่ผู้มาใช้บริการ เบื้องต้นพบว่าการบริการมีความสะดวกรวดเร็ว และมีการนำ คิว อาร์ Code มาใช้ในการกำกับการทำความสะอาดของพนักงานอีกด้วย จากนั้นคณะก็ได้เดินทางไปที่สำนักงานขนส่งจังหวัดอุบลราชธานีแห่งที่หนึ่ง อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี เพื่อทำการประเมินในการให้บริการด้านจดทะเบียนรถ กรรมสิทธิ์ของรถจักรยานยนต์ รถยนต์ รวมไปถึงการตรวจสภาพรถ และการนำเทคโนโลยีมาใช้หรือเลื่อนล้อต่อภาษี และการให้บริการในช่องทางต่างๆ ซึ่งสร้างความประทับใจให้แก่ผู้มาใช้บริการได้เป็นอย่างดี
ถ้าในเรื่องความสะดวกสบายท่านใดที่มาติดต่อแล้ว ไม่อยากลงจากรถเราก็มีที่ สำหรับ ต่อภาษีก็คือได้ทู for tax เลื่อนล้อต่อภาษีนะครับอันนี้ก็คือสามารถที่จะดำเนินการโดยที่ ต่อภาษีโดยไม่ต้องลงจากรถซึ่งใช้เวลาต่อคันก็ประมาณสองนาที นะครับหรือไม่ท่านสะดวกที่จะขึ้นมาติดต่อด้านบนของแห่งที่หนึ่งก็สามารถดำเนินการได้เลย นะครับแล้วก็มีช่องสำหรับ ต่อภาษีก็คือ one stop service ให้บริการ
ประธานคณะอนุกรรมการตรวจประเมินมาตรฐานศูนย์ราชการสะดวกคณะที่ สิบ กล่าวว่าสำหรับการลงพื้นที่ตรวจศูนย์ราชการสะดวกเพื่อเป็นการตรวจสอบการบริการให้เป็นไปตามเกณฑ์ของ จี อี ซี ซี ซึ่งประกอบด้วยด้านกายภาพที่มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน เช่นมีห้องน้ำสะอาดถูกสุขลักษณะ มีทางลาดเพื่ออำนวยความสะดวกสำหรับผู้พิการ สถานที่จอดรถเพียงพอ มีศูนย์บริการข้อมูลข่าวสาร ฟรี ไวไฟ มีจุดบริการสำหรับผู้สูงอายุ พระภิกษุ และผู้พิการเป็นกรณีพิเศษ ด้านคุณภาพบุคลากรมีความพร้อมในการให้บริการ มีจิตบริการ สามารถให้คำแนะนำแก่ผู้รับบริการได้เป็นอย่างดี เพื่อเป็นการสร้างความมั่นใจให้แก่ประชาชนผู้รับบริการหน่วยงานรัฐ ต้องมีความสะดวก มีประสิทธิภาพ และสร้างความเชื่อมั่นให้แก่ประชาชนที่มาติดต่อราชการ
มา site visit ในพื้นที่ เนื่องจากเรายังมีข้อสงสัยในบางประการ และก็สิ่งเป็นมาตรฐานที่เราฝากไว้ให้เขาปรับปรุงเพื่อการผ่านการประเมินมาตรฐานศูนย์ราชการสะดวกนะครับ ในเบื้องต้นของอนุกรรมการนะครับ สำหรับผลการประเมินในวันนี้เราจะนำเข้าสู่ที่ประชุมปรึกษาหารือของคณะ คณะกรรมการอนุกรรมการทั้ง สิบ คณะ ซึ่งของเราเป็นคณะที่ สิบ นะครับ ปรึกษาหารือร่วมกันว่าหน่วยงานไหนเนี่ย จะผ่านการประเมิน ในระดับใด
หลังจากนี้คณะอนุกรรมการตรวจประเมินมาตรฐานศูนย์ราชการสะดวกทั้ง สิบ คณะ จะสรุปผลการตรวจประเมินมาตรฐานในพื้นที่นำเสนอคณะกรรมการอำนวยการศูนย์ราชการสะดวก เพื่อพิจารณาผลการรับรองมาตรฐานการให้บริการของศูนย์ราชการสะดวก ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยจะมีการมอบตราสัญลักษณ์และโล่แก่ผู้บริหารศูนย์ที่ได้รับการรับรองมาตรฐาน ซึ่งแบ่งเป็น สาม ระดับ คือระดับพื้นฐาน ระดับก้าวหน้า และระดับดีเลิศตามผลคะแนนที่ได้รับการประเมินจากคณะอนุกรรมการตรวจประเมินมาตรฐานศูนย์ราชการสะดวก ตามผลคะแนนที่ได้รับการประเมินจากคณะอนุกรรมการตรวจประเมินมาตรฐานศูนย์ราชการสะดวกต่อไป ทีมข่าว NBT ที วี อีสาน รายงาน